สวัสดีครับ วันนี้มาทำแหนมกับยายนะครับเดี๋ยวขึ้นมาบนบ้านกันนะครับหายครับ อ่าไปมาทุกคนถึงบ้านใหญ่แล้วอ่ะแม่ยายลงกระเทียมนะครับ
กระเทียม
กระเทียมใส่ไปในครกนะครับ ถ้าใครไม่มีครกก็
อ่า มีทุกบ้านนะลูก
น่าจะมีทุกบ้านนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ เออ
พริกไทย
ใส่ไปอะไรก็ได้นะ
แต่เราไม่มีพริกไทยขาวเราใช้พริกไทยดำได้
ใช้พริกไทยดำได้นะครับ
ต้องตำให้ละเอียด
แล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ ละเอียดหนูขอตำได้ไหม
อืม ได้
ไม่อยากถือกล้องไม่อยากถือกล้อง
ยังไม่เสร็จอะดับก่อน
โอเคหั่นผักชีเลยนะครับ หั่นผักชี
เอาผักชีไปตำกับกระเทียม
เอาผักชีไปทำตำกับกระเทียม
อืม
แล้วก็พริกไทยดำที่
อืม
แล้วก็มีที่เราตอนแรกนะครับ
อืม
อ่ะตำตำไปเลยนะครับ บ้านใครไม่มีครกนะ ใส่ถุงหรือใส่อะไรก็ได้นะ ที่บดได้อ่ะอย่างเช่นถุงพลาสติกนะครับ ใส่ไป
ใส่เครื่องปั่นดิใส่เครื่องปั่นดิ
หรือหรือจะใส่เครื่องปั่นก็ได้
เขาก็มีกันด้วย
ถ้าไม่มีทั้งสองอย่างก็นั่นแหละนะครับ
อ๋ออะไรนะครับ
ก็ต้องเอาถุงแล้วก็เอาอะไรมาก็ได้นะ มาทุบๆๆนะแต่นี้มีอืมที่ตามนะ
อืมเหนื่อยแล้วนั่งไม่ได้แล้วนั่งอ่ะถ่ายนี่ถ่ายนี่นะ
นี่เลย ไม่ใหญ่พ่อใหญ่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่
อ๋อตัดภาพมาที่ใส่ข้าวแล้ว
ตัดภาพมาที่ใส่ข้าวนะครับ
อืม
ใส่ข้าวลงไปก่อนนะครับ
อืม
อ่ะจังหวะนี้ก็ตามไปด้วยนะครับ ถ้าใครมีสองคนนะครับ
อืม
ส่วนอย่าลืมนะครับ ใส่เกลือด้วยนะครับ
อืม
ใส่เกลือแล้วก็ใส่อีกตอนนี้ผมไม่ได้ถ่าย
อืม
มันมีสามเกลือสามเกลือยังไม่ได้ใส่
ใส่นี่แหละสำเกลือแต่ยังไม่ได้ใส่กำลังตำอยู่
อ๋อ นี่คือสามเกลือนะครับ
ใช่กระเทียมพริกไทยรากผักชีเขาเรียกว่าสามเกลอ
อ่ะ เอาทีพริกไทยรากผักชีเกลือ
อืมเขาเรียกว่าสามเกลอ
สามเกลือพูดง่ายๆก็คือใส่สามเกลือนะครับ
อืม
ลงไปในนี้นะครับ
อืม
แต่ถ้าใครไม่อยากให้มันเค็มมากก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไป
เขาใส่น้อยๆเกลือนะ
ก็ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาหอยนิดนึง ใส่น้ำปลาหอยนิดนึง
น้ำปลาห่วย
น้ำมันหอยเออ
เออน้ำปลาห่วยนี่นะ
นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ
เสร็จแล้ว
อันนี้คือจะแบบทุเรศหน่อยเพราะว่ากินไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูตอนเสร็จๆนะครับแต่จะมีขั้นตอนห่อแรปด้วยนะครับ นี่ครับ ไม่ง้อไส้หมูนะครับ
อ๋อเราเอาแรปห่อ
เอาแล็บห่อแทนนะครับ ไม่ง้อไส้หมูหนูขยำเอง
อืม
ใหญ่ถ่ายนะนะครับสามเกลอสามเกลอ
อะทำก็
อะ
ขยำ
ใส่ข้าวด้วยนะครับ อย่าลืม
อะเสร็จแล้วเราก็เริ่ม
ขยำด้วยช้อนไหมขอขยำด้วยช้อน
มือเลยครับ
มือเลยเหรอ
โอเค มือเรากินเองครับ เราทำกินเอง เราไม่ต้องใส่ถุงมือ
ทำกินเองครับไม่ต้องใส่ถุงมือครับ
เออ ขยำให้มันเข้ากัน ขยำไปสิบห้านาที
โอ้โห
นั่นไงพิยุจะเมื่อยก่อนนะครับ
มีไก่หลุดมาไม่เป็นไร
หมูกระเด็นครับ หมูบิน หมูบิน
หมูบิน
หมูบิน หลังจากที่หมูนั่งกลม หมูก็บินออกจากกระมัง
นั่งกลมมาตั้งนาน
อันนี้เดี๋ยวเราจะมาแรปให้ดูนะครับ จบแค่นี้ก็กันนะคะ
แค่นี้ก่อนนะคะ
ไม่ต้องเยอะมาก
อ่ะ แล้วก็วางไม่ต้องเยอะมากนะครับในแรปนะครับ
เออแล้วก็ เออใช้แรปเอา
แล้วก็แรปไปเลยนะครับ
แล้วก็ดึงให้ตึง
ใช้แรปเอานะครับ ไม่ง้อไส้หมู
ๆอืมดึงให้ตึงๆก่อน
เอ้ยตึงๆนะครับเดี๋ยวต้องทำ
อืม อืม
ดู
เออเออ
เข้ามาดู
เออ ดีแล้ว เดี๋ยวก็ทำได้ทำได้
ดีแล้วที่ไม่ดูอ่ะ
เดี๋ยวจะให้ทำอันนึง
อ่ะทำมาเลยไม่ได้
ทำปะล่ะ ดูไม่ใหญ่นี่ ดูไม่ใหญ่นะลูกนะ จะได้หัดทำกินเนาะโต
ครับ
หัดทำกินจะไม่อดไม่ต้องไปซื้อเขาเรากินเอง อันนี้เอาดึงให้แน่น แล้วก็คอหัวคอท้ายอ่าแล้วก็หมุนไป
นะคะ
หมุนหมุน หมุน โยเอ้ยกระจานให้ไม่ใหญ่ใบงลูก
อื
เนี่ยได้แล้วครับ
ม นี่ได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ
อืม เออ
ครับ อืม ก็จะนุ่มๆหน่อยนะครับ แต่ตาต้องรอนะครับเอยขอทำบ้างไม่ใหญ่
อะ
อ่ะไม่ใหญ่ถือนะ
ฮะเฮ้ยเดี๋ยวมันจะเละไม่ต้องถ่ายหรอกเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งนะครับ
ดูให้แม่
พอเดี๋ยวหนูจะไม่ต้องถ่ายเออเอาแล็บวาง
เดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับ เอาแล้ววางนะครับ
จำไว้โย
เยอะๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ต้องเยอะมากนะครับ ประมาณปริมาณนี้ประมาณก็
อืม สักสองช้อนก็พอ แล้วก็พอให้
ดูขยับมาเองนะเนี่ยเดี๋ยว
ล้าง เออล้างให้มันตึงไว้ ล้างให้มันตึงไว้
ให้มันตึงๆนะ
ดันมาทางตัวเรานี่
แต่อย่าให้หลุดนะครับ
เออ
ถ้าหลุดนี่ก็แหนมหลุดนะครับ
แหนมหลุดอะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็พับทางนี้ พอตัดทางนู้นปุ๊บเราก็พับหัวตรงนี้ พับท้าย หัวท้ายตายก่อน
อย่าอย่าพูด ติดเลขสิทธิ์
อ่า อันนี้เอาเลยเอาพอยก็ไม่ลิขสิทธิ์หรอกอ้าวเรียบร้อย แค่นี้นะครับแล้วทิ้งไว้สองวัน
แล้วก็ทิ้งไว้สองวันนะครับ
อืม
เอาไปลาสันทำเองครับ
พอแล้ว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 ไม่ต้องทานแล้วอะ
จำได้อยู่ แล้วก็
อะ
ดึงตรงนี้
โอเคครับมาทางนี้
นี่
ตึงๆเออทางนี้
อ่ะตึ้งตึ้งตึ้ง
ยกขึ้นไป ยกขึ้นไปเอายกขึ้นไปรัดเลยเออ
ตึ้งตึ้งตึ้ง
แล้วก็หอก กิ้งมากิ้งมาทางนี้ไม่ใช่ไม่เออกิ้งมาทางนี้เออกิ้งให้แน่นกิ้งให้แน่นเออนั่นแล้วเราจะได้มีไกินลูกไม่ต้องซื้อครับเห็นไหมใส่นี่ทำเองชิมเอง
ประกบ ประกบ เอาไปเขียนเลย
เออเอออ่ะอีกอันนึงโยเอาหมดไหวโยทำไหมลูก
ได้เราก็สามารถแค่จิ้มอย่างนี้ได้
อ๋อโยไม่ชอบกินนะโยก็ชอบกินเราต้องลงมือทำเออไม่ได้ยุเก่ง
ดูแล้วดู นี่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 ลายอย่างนี้เลย
อะไรวะตัวอะไรวะนะ
ว้ายลูกยุ เดี๋ยวมันจะลงลำบากนะลูกลงกระทะ
ลงบ้าคือยังไง
ไม่เดี๋ยวมันไปจี่ในกระทะ
แตก
มันจะงอมันจะไม่สุกไงอ่ะพี่ยุอ่ะทำไงต่อ
หรือลูกโป่งแตก อ่ะ
อ่ะ
ทำอย่างนี้แล้วก็
อ่ะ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 ยกขึ้นมา
อืม
อ่ะดึงเข้าตัวดึงเข้าตัว
อืมเข้าตัว
ให้แน่นแน่น
ตัวเป็นแน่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 น
เออแน่นแน่นแน่นเออ
แน่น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 
เอาเสร็จแล้วม้วนมา
เฮ้ยตัดก่อนดิ
เอาม้วนมาก่อนเอาจะได้อยู่อ่ะอ่ะไอ้นี่มีความจำดีเป็นเลิศแต่ฝีมือของไม่ใหญ่เอา
โหทำเองอะ
เอ้ยไอ้ลูกพับแล้วลิม
ทำเองกินเอง เดี๋ยวผอมแน่นอน
ทับริม
เนาะโยเนาะ
ทำเองไง
ทำเองกินเองด้วย ชิมเอง
ว่าจะ
ผอมชัวร์
วันหน้าขอใส่ผักได้ไหม
โอ้โหได้เลยอ่ะ
โอ้โห
ใส่ผักที่แม่ให้กินตอนเช้าอ่ะ
ต้องเอาแผ่นเกี๊ยวมางั้นนะลูกห่อทอดเลยไม่ยอมไม่ยอมลูกไม่ไม่ไม่
โอ้โห
ได้กี่อันแล้วล่ะครับ
ใหญ่มาก
โอ้โห ดูทุกคนดูฝีมือ
โอ้โหเหลวไปลูกเนี่ยเราต้องให้แน่นกว่านี้
ฝีมือวายุว้าย
มันเล็กเลย
ครั้งแรกไม่ใหญ่ก็ครั้งที่สองในชีวิต
ว้าย ว้ายให้เขาทำกันต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูสภาพสภาพของอ่ะเอาโหชิมใหญ่เลย อันนี้คืออะไรคะ
แหนมเนี่ย
ที่ที่ที่ยูทำเหรอ กี่วันแล้ววะ
เปรี้ยวไหมลองชิมได้หนู
เป็นไง
ไม่เปรี้ยวมาก
อ๋อ ต้องอีกวันหนึ่งไหมต้องรอให้มันให้มันเน่าอีกวันหนึ่งเดี๋ยวลองชิมดิโยลองชิมดิฝีมือพี่ชายอร่อยไหมชิมหน่อยเร็ว เอาตายแล้วโยบอกว่าไม่กล้ากินเลยอันเนี้ยเนี่ยฝีมือพี่ชายก็ทำเนี่ย
มันเค็มมาก
เป็นไง รสชาติเป็นไงคะ
เค็ม
อ้าว สรุปไม่เปรี้ยวเหรอ
เค็มแบบเปรี้ยวๆ
อ้าวยังไงเนี่ยไหนลองใช้แม่ชิมดิอืมกินอย่างอร่อยอร่อยนะทุกคนทำเองกินเองนะคะอ้วนดีจังเลยค่ะทุกคน ถ้าใครอยากทำตามนะคะ ไปทำยังไงคะ ดูตามคลิปได้เลยใช่ไหมโอเค bye bye.